โอเคฮะ ไม่ติดแล้ว <laughs> เมื่อกี้ไม่ติดเรากลับมาพบกับเกม Brotato อีกแล้วนะฮะ ใช่ฮะ นี่คือช่อง RiseN Zephyr ครับ วันนี้เราจะมาเป็น ผีฮะ ใช่แล้ว เป็นผี เขาจะบวก10 damage ครับ กับอาวุธที่เป็นเอทานอนนะพวกเนี้ยใช่ แล้วก็บวก 30 dodge ครับ แล้วก็ dodge เนี่ยจะไปได้ถึง 90% เลยนะ แต่ armor ลบร้อย ทีนี้ก็ ผมอยากจะแก้แค้นอาวุธชิ้นนี้ฮะ <laughs> จากคราวก่อนที่เคยเล่นไปแล้วพลาดนะไม่ใช่พลาดดิ คือมัน ได้ damage มันได้นะแต่มันยิงไม่ทะลุฮะ แล้วก็แบบสุดท้ายก็ นั่นแหละ <laughs> ก็เลยว่าจะมาลองเล่น ที่ตัว Ghost ดีกว่าครับ ที่เขาแบบ buff พลังให้กับอาวุธที่เป็นเอทานอนนะน้อง <laughs> มอนดอง เป็นเล้ง อยากได้ปืนกล <laughs> ผมจะทำแบบนี้นะ ผมจะถือปืนกลไปด้วย <laughs> เพราะว่า มันไม่มาหาผมหรอกจริงๆไงอาวุธเอทานอนคอยดูเถอะท่านผู้ชมเชื่อผมดิ ผมเชื่อตัวเอง ผมเชื่อดวงชะตาตัวเองเว้ย <laughs> มันจะทุเรศมาก เพราะฉะนั้นขอถือปืนกลเพื่อความอุ่นใจฮะ แล้วก็เป็นปืนกลที่ทำ damage มากที่สุด Life Steal เอ้ย maybe เก๊โกง ไม่มีอะไรอีกอะ ได้ <laughs> อย่าถือปืนกลต่อ <laughs> เห็นไหมท่านผู้ชมบอกแล้วไอ้อาวุธเอเทนอนมันไม่มาผมลบจริงๆไม่งั้นเนี่ยป่าเนี่ยยังถ้ายังถือไอ้ staff เนี่ยอยู่อันเดียวเนี่ยโอ้โห เรียบร้อยฮะซีมอนเท่งไปแล้ว เอาไว้ยิงกลายเป็นแบบอาวุธสนับสนุนยิงเสริมไปซะแล้วครับ แล้วทำไมเลือดลด Damage ปุ๊บปั๊บ เงินก็ไม่มีนี่ไงมาแล้ว Ghost มันชื่อ Ghost scaptor เนาะ <laughs> เกลียดมันจนไม่ได้แบบจนจำชื่อไม่ได้ด้วยพลังแห่ง กระสุนเอทานอล <laughs> พอเป็น Ghost แล้วค่า Dodge มัน 90% เนี่ยก็แทบจะเรียกได้ว่า แทบจะไม่โดนเลยนะหลบได้แบบเกือบทุกดอกฮะแต่ว่าผมเป็นคนที่ดวงห่วยแตกมาก เพราะฉะนั้นก็อาจจะ 10% ที่เหลือ อาจจะโดนทุกดอกก็ได้ อันนี้ไม่ อันนี้ใช่ฮะแล้วไม่เก็บ dodge วะอ๋อนี่กันปึ๊บปึ๊บปึ๊บ landmine แล้วก็อันนี้เป็นค่า luck ใช่ไหม เดี๋ยวก็เก็บมาแล้วกัน เป็นผียุคดิจิตอลอีกแล้ว <laughs> เป็นผีที่ใช้ปืนกลครับแล้วก็มี Ghost scaptor ด้วย ยิงแบบสบายสบาย นี่ถ้าไม่เก็บปืนกลมานะ เปาะแปะเปาะแปะแล้วก็ตุยนิเย่ไปแล้วก็จะมาบ่นให้ท่านผู้ชมฟังอีกว่าโอ้โหดูดิผมเอา Ghost scaptor มา damage ได้นะแต่ว่ายิงไม่ทะลุอย่างเงี้ย Attack Speed Max HP ปืนกลฮะอันนี้แล้วก็ Ghost scaptor ปืนกลเนี่ย <laughs> เฮ้ย อันนี้มาตั้งแต่แรกๆเลยฮะ ไม่ได้อ่านสักทีว่ามันอะไรนะ ตาดิเกตถ้าดิเกต ก็เรียกว่าการตายนั่นแหละอ๋อโดนระเบิดโดนระเบิด <laughs> นึกว่ามันระเบิดอะไร มี landmine แล้วช่วยได้ดีขึ้นเยอะครับเฮ้ยทำไมเลือดเพิ่มแล้ว ไอ้ max อะไรแหละ max HP มันเพิ่มแต่เลือดไม่เพิ่มตามเนาะ ประหลาดดีแท้ ต้นไม้อ่ะลืมยิงต้นไม้ <laughs> มัวแต่พูดลืมยิงต้นไม้เอาเล้งมาครับปืนกลอันนี้ไว้ก่อนแล้วก็นี่ Ghost scaptor ไปต่อเดี๋ยวจะ combine ปืนกลเอาแล้วก็ จะทำให้ Ghost scaptor มีมากขึ้นครับความเร็วในการยิงชอบเสียงมันมากอะแบบปรึ๊ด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 เลยอะถ้าได้ minigun นะ <laughs> เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วจะหลุด concept อีกแล้ว หลุด concept ที่ตัวเองจะเล่น เฮ้ยเราต้อง เล่น Ghost scaptor ให้ถึงฝั่งฝันดิ <laughs> แต่ยังไม่ทันไรเอาคว้าปืนกลมาสี่กระบอกแล้ว โอ้ย ไหนว่า dodge เยอะโดนกัดในตูดแหว่งเลย ต้นไม้อยู่มุมนี้ไง เล็ง damage lifesteal Ghost scaptor ไม่ได้ฮะ combine ปืนละจึ๊บจึ๊บกันตายไอ้นี่ ปึ๊บอยากได้อะ มีอะไรไหมเฮ้ย ยิงทะลุมาแล้วเยี่ยมมาก เว็บ8แล้วเหรอไวไวมาก <laughs> นี่แน่36ใช่ไหมถ้าเห็น damage ของ Ghost scaptor ขึ้นมา36ฮะ เอาปืนกลก็เป็น5กับ6ตามลำดับ แต่ไม่คีแทบไม่คีเลย ต้องหาคีมา อ๋อ เพราะว่ามันเป็นการเพิ่ม Max HP จาก Ghost scaptor เนาะ ไอ เลือดเราเลยไม่เพิ่มตาม Max HP ขึ้นไป เข้าใจได้ เข้าใจได้ อันนี้เข้าใจได้ โอเค ก็อยากได้ Legend นะ แต่ว่าไม่ เอา คิแล้วกัน ก็ตีทะลุ แล้วก็คอมไบปืน <laughs> ไม่มีตังค์ซื้ออ่ะ แล้วก็เพิ่ม damage ทะลุไป โอเค Let's go เริ่มสมดุลแล้วนะ มีปืน3 scepter 3 <laughs> หน้าก็แบ่งครึ่งอีกต่างหาก ตกลงยังเป็นผีอยู่ใช่ไหม <laughs> ผียุคใหม่ ชอบอะ ผมชอบปืนกลอะ มันยิงสะใจดีอะ แบบ ถึง damage จะไม่ค่อยมีก็เถอะ <laughs> ชอบ อุ๊ย ชอบเสียงมันด้วย นี่ไง เสียกันตายไปทีนึงเลย แล้วก็ ตอนนี้ก็ยิงทะลุแล้วด้วย สบายสบายครับ ถึงจะทะลุไปแล้วโดนแค่1แค่2ก็คุ้ม Attack Speed นี่ burn เหรอ burn เก็บไว้เดี๋ยวมันจะมี อีกเผาอะ ไส้กรอกโผล่มา scepter เยี่ยม Ugly Tooth ครับ แล้วก็อันนี้ อันนี้ก็เอาไว้ แล้วก็ปืนม่วงไป ที่จะว่าไปของเราม่วงไวมากเลยนะ เพิ่งจะ wave 10เอง แต่ว่า damage ก็น้อย <laughs> damage น้อย เนี่ยยิง 5 กับ 7 เองปืนกลอะ ไอ้ scepter แบบ 28 28 ก็ เดี๋ยวต้องหา damage อะ แค่ถ้ามันมีให้อะนะ แต่เลือดเราก็ 53 นะครับ ผลจาก scepter ถ้ามีไส้กรอกหน่อยนะ โอ้ยโดนเฉี่ยวไปทีนึงเจ็บว่ะ ตัวเราบางอะเนาะ มันจะแบบจะโดน damage แรงมากกว่าเดิมเยอะมาก เอา คี attack speed ปืน อันนี้เงินหมดแล้ว แล้วก็บวก damage อันนี้ แล้วก็ harvest กับลบ enemy ออกไป ดูผมยิง <laughs> ดูผมยิงไอ้ซี่โครง ยิงจนพรุนอ่ะ เดี๋ยวกัน เดี๋ยวหาคิมา โอ๊ย โดนกันตายไป เอาจริง ไอ้ buff อาวุธเอทานอนเนี่ย ก็บวกแค่10เองนะ ไม่ได้เยอะมากนะ <laughs> จริงๆถืออันอื่นก็ได้ครับ อาวุธอันอื่นก็ได้ แต่ว่าผมอย่างที่บอกว่าผมอยากแก้แค้น Ghost scaptor เอาเมอร์เกือบแล้ว เกือบกดแล้ว กดไปก็เท่านั้น เอา HP Legend ดีกว่าไส้กรอกมาแล้ว จะกดเอาเมยอ่ะ นี่มา นี่มา เฮ้ย มอระเบิด ปืน Life Steal Damage โอเค เป็น 11 หน่วยละ ไอ้ปืนแดงละ ปืนกลแดง Ghost scaptor เมื่อกี้เห็นคีใช่ไหม คี50ปะ ถ้าตาไม่ฝาดนะ เผาทีละหนึ่งครับ อืบ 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 28 เอง Ghost scaptor เมื่อกี้เห็นเลย ยิง 28 อย่างว่าแหละ มันไม่ได้มีบวก damage มาให้เราเท่าไหร่เลย armor อะ <laughs> แถมลบ speed อะ ไม่ รีไซเคิลไป คุณกลครับ โอ้ เต็ม งั้น combine นี่ นี่ เอา นี่ ก็นี่ เดี๋ยวเอาให้เร่งความเร็วป้อมมาแล้วก็เพิ่ม damage ตีทะลุไป กลับมาเป็นมีปืนกล4กระบอกอ่ะ <laughs> ก็ทำไงได้เนี่ย ฉันชอบปืนมากกว่า Scepter แต่ว่าก็ยังคงคอนเซปต์ Scepter ไว้อยู่ นิดนึง ไอตัวสมบัติ ส่งอะไรดีๆมาให้หน่อย <laughs> รู้สึกแบบนี่มากเลยอ่ะ ของแบบดวงแย่มากเลยครับ พอถือไอ้ Ghost scaptor อะไรเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยนะ แบบมันจะไม่ค่อยส่งของดีๆมาให้อ่ะ โอ้ย เพราะว่ามันก็มีไอ้เขาควายมาแล้วอ่ะ ดูดิต้นไม้ก็ไม่งอก งอกมาก็งอกง่อยมาก -11 อีกต่างหาก โอ้โห ฮาเวล-11 <laughs> ขี้มาขี้ขี้ ขี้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  นี่ นี่ เซ็ก เซ็ก ไส้กรอก ทำไมฮาเว-11 วะ คุณไปกดอะไรมานะ มันต้องมีสักอันหนึ่งอะที่ผมไปกดมา ไอมอนระเบิดวะใช่ไหมใช่นี้ปะผมเก็บมาหรือยัง ผมลืม ผมวาร์ปเว้ย <laughs> ความทรงจำระยะสั้นหายไป ต้องหัดกินพวกแบล็คเบอร์รี่นะฮะ พวกเบอร์รี่ข้าวโพด ก็จะทำให้เราเสริมสร้างความทรงจำระยะสั้นได้ แล้วก็หัดอ่านหนังสือบ่อยๆครับ เสริมสร้างสมาธิเนาะ อย่ามาเล่นเกมแบบนี้ <laughs> อย่าไปติดเกมแบบนี้ <laughs> เอ้ย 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 ดอทได้ เอ้ย ลืมไปว่าดอทเยอะ เงินหาย ขี้มาฮะ ขี้ สกอก ปืนอีกแล้ว เล้ง attack speed อันนี้มาก็ได้ ไปต่อครับ เนี่ย แล้วมันก็ไม่ส่ง Ghost scaptor มาอีกแล้ว เห็นไหม ผมว่าน่าจะได้พูดทุกเวฟแบบว่าเนี่ยมันไม่ส่ง Ghost scaptor มา <laughs> เอาจริงก็ป่านี้ถ้าไม่ได้เก็บปืนกลนะก็จะมี Ghost scaptor 2 อันอ่ะ จน wave 15 คิดดูดิ ผมจะต้องแบบ กรีดร้องไปตลอดทุก wave จน wave 15 คอน่าจะแบบคอแตก มันก็เยอะนะเนี่ยโอ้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 ยลูกไฟ โอ้ยโอ้ยโดนดอกละ28ก็นั่นแหละก็ทุกทีโดน 19 ใช่ไหมล่ะ ก็โดนแรงขึ้นอีกเท่าตัว เพราะว่า armor ติดลบ เอาเล้ง damage มาเล้ง damage เล้ง damage 5เบ็ดลอด lifesteal มา ไปเอ้ยโลฟรีโลฟรีอู้ นี่เลยเนี่ย อันนี้เหมาะสมมากครับ ใช่ บวก attack speed ทุกๆ dodge ที่มี อยาก roll อีกทีหนึ่งอ่ะ ไม่มีแล้วอ่ะ ไลฟ์ไม่ ไปดีกว่า แล้วไม่ <laughs> ก็ไม่ค่อยได้แรงขึ้นเท่าไหร่ แต่ก็แรงกว่าเดิมเยอะอยู่ แต่ speed น้อยมากเลย เดี๋ยวผมต้องหา speed มาเพิ่มแล้ว ไม่งั้นจะไม่รอดเอา เพราะว่า พวกมัน ใจร้ายกับผมครับ ผมจะไม่รอด <laughs> เกี่ยวไหม ยังเกี่ยวอยู่ เดี๋ยวไม่ใช่อะไร เดี๋ยวพอ wave 17 อ่ะ จะเป็น wave ของไอซี่โครงนะ แล้วมันจะวิ่งเร็วโคตรเลย แล้วมันจะมาทำร้ายผม ตีหน้าผม แต่ให้ผมบาดเจ็บ โอ้ย วิ่งสวนไปเว้ย เมลีใหม่ นี่เสื้อมา ได้โปรดส่ง Ghost scaptor มาให้หน่อยเถอะ ไม่มีเลย ฉันอยากเล่น Ghost scaptor นะ กลายเป็นได้เล่นปืนกลน่ะ แล้วถือ Ghost scaptor ประดับไว้อะ แบบเอาไว้อ้างเฉยๆว่าเนี่ยไงผมเล่น Ghost scaptor แล้วนะอย่างเงี้ย นี่ดูมันยิง ดูไม่ใช่ดูมันยิง ดูผมยิงแล้วดูมันตาม โคตรถึก ถึกมาก โอ๊ย ไปเดินเอาตัวปาดมัน ดูดเลือดขึ้น ดูดเลือดคืน ดูดขึ้นไหม ดูดขึ้นอยู่นะ เพราะว่า damage น้อยมาก โอเค ถือว่ายืนได้ ยืนได้อยู่ <laughs> เกือบไปแล้ว 5 4 3 2 1 Dodge Explosion Size เอามาก่อน ลืมดูราคาฮะ เรียบร้อยเลย อันนี้ก็ต้องมี อันนี้ก็ต้องมาครับ โอ้ F18 ละ damage ยังน่าสงสารอยู่ Explosion Size มาเพราะว่ามอนมีโอกาสที่ตุยแล้วจะระเบิดไง จะได้ทำ damage เพิ่ม ถ้ามันไม่ได้แรงมากก็ซื้อเก็บไว้ก็ดีครับ จะเป็นประโยชน์ในอนาคต โอ้ย <laughs> โอ้ยเดินช้าเว้ย ต้นไม้ หล่นกองเต็มพื้นเลย จะว่าไปไม่มีหมูออมสินมาเนาะใช่ไหม อดเก็บตังค์อีกแล้ว ไม่เป็นไร ก็เว้นไว้บ้าง เดี๋ยวผู้ชมจะเบื่อเอา ว่าเอ้ย มาแกไอ้ขี้งกเงี้ย <laughs> สวน เอา elite ก่อน แล้วก็เก็บ อันนี้ แล้วก็อันนี้ นี่ explosion size มาอีกแล้ว รีอีก เอ้ย Baby with the beard แล้วก็ Ghost Scaptor เย้ มันส่งมายิว ส่งมาเว็บ 19 อะนะ ขอบใจ มาก โอ้โห แย่มากอะ เป็นแบบแย่มากจริงๆ คือยิงจนปืนกลโผล่แล้วอะ Ghost Scaptor เพิ่งจะมา damage ผมน่ารักมาก เอาตัวไปถูกับมันแล้วอุ้ย กันตายหายไป โอ้ย แล้วก็โดนตัวมันสะกิดไหล่ทีนึง โอ้ ตัวโยกเลยฮะ เลือดหายไปแบบ 30 เลยอะเมื่อกี้ ต้องดูดเลือดคืนก่อน โอ้ พระเจ้าช่วยกล้วยทอด โอ้โห หมูออมสินมา ตอนนี้ ตอนนี้ไม่เอา เอา lifesteal มา แบบบีบีเดอะเบียด เอ้า กดแล้วไม่พอซื้อ Ghost Scaptor ก็เป็นบอสตัวนี้ก็โอเคอยู่ฮะ พอได้อยู่ <laughs> เอาปืนกลตีบอสนะ เอา Ghost Scaptor ยิงเอเลี่ยนน้อย damage ก็ กระจอยรอยมาก ต้องคอยดูไอ้เขาควายดีๆนะ โอ้ เอ้าเลนส์ผมไม่ได้ มีเยอะเหรอ จะ สังหารบอสทันไหมเนี่ย ไม่งั้นก็ต้องปล่อยมันไปอ่ะ เพราะว่าโดนจำกัดพื้นที่ครับ เสียดาย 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 นี่กัน แล้วก็ Ghost Scaptor มา นี่มา ล็อกไอ้หุ่นไว้ แล้วก็อันนี้ฮะ แล้วก็ <laughs> เนี่ย เกมเนี่ยมันทำอย่างเงี้ยกับผมเนี่ยเห็นไหม มันเอา sniper gun มาให้ผม ไป แล้วอย่างเงี้ยฉันจะถือ Ghost scaptor ได้นานแค่ไหนกันเชียว แกมาทำกับฉันอย่างนี้อีกแล้ว damage น้อยเว้ยโห เอ็กเมื่อกี้วงระเบิดกว้างอยู่นะ วงระเบิดของ landmine อ่ะพอเก็บไอ้อันนั้นมาแล้วแบบ เริ่มเลยฮะ ก็ต้องอีกแล้วฮะว่าท่านผู้ชมที่แพ้แสงแฟลชแวบๆแวบๆนะฮะที่จะเกิดอาการชักหรือว่าเกิดอาการประหลาดๆได้ก็แนะนำให้ปิดไปนะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวเอง แล้วก็เอา speed หุ่น แล้วก็ เอา ออกมาก็ได้วะ โอเค <laughs> ไม่เคยตรงตามคอนเซปต์อ่ะก็นั่นแหละนะให้มันล่อตาล่อใจอ่ะไม่ทันไรก็ damage ของปืน sniper ก็ ทะลุไปอันดับหนึ่งเรียบร้อยครับเฮ้ยไม่นี่ Ghost scaptor สีแดงเขาขึ้นอันดับหนึ่งว่า ไง สุดยอดนี่ไงเห็นไหมเราเป็น เรามาถูกแล้ว <laughs> เรามาถูก ไข่ ไม่ ฉันไม่พวกแกไข่ทิ้งอย่างนี้หรอกนะ เมื่อกี้เหมือนมันบัฟไข่ได้ด้วยเนาะ โห element กับ luck จะลบ engineering เอามาก็ได้ก็อันนี้มา เอา luck มา เอาโอ้โห มา <laughs> อันนี้ไร้สาระแล้วครับเพราะว่า มันจบแล้ว ไปต่อ เป็น sniper 2ปืนกล2แล้วก็ Ghost scaptor 2 เอา ยิงที่แบบกระจุยกระจายเฮ้ยสมบัติของฉัน แกจะหนีไปไหนโอ้ อย่านะอย่าเชียวนะ อย่านะ อย่าเชียวนะ ฉันรอดมาได้ขนาดนี้แล้วเนี่ยอย่ามา ตุยด้วยอาการ อย่างนี้นะ เมื่อกี้นี่แบบ โอ้โห เฮ้ยโอ้โห เจ็บว่ะเจ็บว่ะ นี่มา มันไม่มีอะไรบวกดีๆให้ผมเลยอ่ะ นี่พี่จะ damage engineering Ghost scaptor <laughs> combine ก็นี่มา เดี๋ยวจะหาว่า ผมเล่นหลุด นี่ไงเห็นไหมมี Ghost scaptor 3 อันแล้วนะถือว่าเป็น main หลักแล้วครับเฮ้ยเดี๋ยวต้องหาเพิ่ม range มา มันลบ range จากอะไรวะ ลบไป35เลยนะ ผมไปเก็บอะไรมานะ เดี๋ยวต้องดูก่อนแล้วก็ลืมดูค่า dodge ตัวเองด้วยแบบไม่ได้เก็บเลย dodge ไม่ใช่ไม่ได้เก็บมันไม่มาให้เก็บตอนมาก็มาแบบ ช่วงที่แบบเรามีอันอื่นที่น่าซื้อกว่าอย่างเงี้ย Harvest Armor เอามา จะได้เลิกตังหล่นหายสักทีนี่แล้วก็อันนี้ โอเค ไปลืมดู <laughs> status อีก <laughs> เดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดูคิทีละ300ใช่ไหม360หรือ328เนี่ย แต่เป็นคีของ sniper นะแล้วก็เผาแล้วก็แรงอยู่นะ13หน่วยใช่ไหม เกือบไปแล้ว อืม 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 <laughs> เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันมีตัวเอ้ยตัวนั้นมาแล้ว โอ้เก็บเงินไม่ได้ตั้งเยอะอ๋อปืนกลสีแดง ไม่ เราจะต้องกั้นใจไว้ โอ้ knockback เยี่ยม โหของเนี่ยดูดิไม่ค่อยมีเลยอ่ะโคตรใจร้ายอ่ะจริงๆนะเห็นไหมท่านผู้ชมเนี่ยผมเลือกไม่ได้เว้ยเขาให้ทางเอ้ยเขาให้ของมาอย่างเงี้ย เนี่ยผมก็ต้องจำเป็นจะต้องเล่นแบบนี้ไง เป็นผียุคดิจิตอล <laughs> ผีปลอม เป็นว่าเรากระจายเผาได้เยอะมากเลยต้องมายิงไข่ตัว buff นี่ตัวไข่แล้วตัว buff ก็ยิงไข่ แล้วก็ตัว buff ไข่ buff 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 โอ้โห ผมเคลียร์มอนไม่ออกผมเคลียร์มอนไม่ออก เคลียร์มอนไม่ออกดูเลือดไม่ขึ้น เคลียร์มอนไม่ออกดูเลือดไม่ขึ้น อย่าเรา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  อย่าเราอือหือ dodge มาโอ้นี่ กันตายเงินก็ไม่มีวู้ย เอาครับเนี่ยบวก3 HP ทุกๆเจ็บไอ้ทุกๆจบ wave เนาะแล้วก็บวก1 HP generation แล้วก็1 life steal ด้วยโอ้โหแล้วเพิ่งมาได้ <laughs> ตอน wave 26 ได้อยู่โอ้โห โอ้ยโคตรอุ้ย เกือบ ดีว่า dodge ได้ดูโคตรถึก ดูมันดิ ผู้ชมโอ้ โหจะเอาอะไรไปสู้เนี่ยไอ้นั่นเกิดเรื่อยๆผมเคลียร์ไข่ไม่ทัน ดูมันเฮ้ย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  เดี๋ยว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 ลาก่อนครับลาก่อนลาก่อน ลาก่อน ลาก่อน ลาก่อนได้